สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะลูกอ่าให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดตามครูจ๋าเลยนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าเจ็ดสิบห้าค่ะครูจ๋าใส่หน้าแล้วก็ใส่รูปภาพให้แล้วนะคะลูกเด็กๆเปิดเลยนะคะ อ่าโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วเลือกภาพที่ควรมีรหัสผ่านนะคะอ่าและใช้งานอย่างระมัดระวังโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะลูก อ่าเขาบอกว่า ให้เรา อ่า ภาพที่ควรมีรหัสผ่านนะคะภาพไหนบ้างนะคะ ภาพที่หนึ่งคือตู้เย็นนะคะตู้เย็นไม่ควรมีรหัสผ่าน ภาพที่สองก็คือแอปพลิเคชันของ Facebook ควรมีรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ รหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะคะควรมีรหัสผ่านนะคะลูกอันนี้ก็คือเป็นตู้สำหรับกดเงินสดนะคะลูกควรจะติดตั้งรหัสผ่านนะคะ หรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะคะต่อไปนะคะลูกสมุดนิทานนะคะหนังสือนิทานนะคะ ก็ไม่ควรมีรหัสผ่านนะคะต่อไปเป็นการทำธุรกรรมการเงินผ่านทางเครือข่ายนะคะผ่านทางการใช้โทรศัพท์ นั่นก็คือ Mobile Banking นะคะ ควรมีรหัสผ่านแล้วก็ต่อมาแอปพลิเคชันของ ไลน์ นะคะก็ควรมีรหัสผ่านนะคะลูก เด็กบันทึกตามนี้ได้เลยนะคะ หน้าเจ็ดสิบห้านะคะเดี๋ยวครูใจเขียนไว้ก่อนเนาะ เมื่อกี้เราทำไปแล้วนั่นก็คือหน้าเจ็ดสิบห้านะคะ อ่าต่อไป ต่อไปให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่ หน้าที่แปดสิบนะคะ อ่าหน้าที่แปดสิบ หน้าที่แปดสิบนะคะอ่าครูจ๋าเขียนตรงนี้ผิดนะ อ่าเขาบอกว่า ข้อใดนะคะข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะลูก อ่า อ่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะข้อหนึ่งอ่าข้อนี้ให้เด็กตอบข้อสามนะคะข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้ผ้า อ่า ใช้ผ้าชุ่มน้ำนะคะเพื่อทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ สองขณะใช้ควรนั่งชิดเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจน สามหากต้องการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เลือกคำสั่ง shutdown ทุกครั้งนะคะข้อข้อนี้ให้เด็กตอบข้อสามนะคะลูก ต่อไปข้อสองโทรศัพท์เคลื่อนที่และกล้องดิจิตอลนะคะ มีคุณสมบัติเหมือนกันอย่างไรนะคะอ่าข้อสองให้ตอบข้อหนึ่งใช้ถ่ายภาพ ข้อสองว่าใช้ติดต่อสื่อสารข้อสามว่าใช้ชมภาพยนตร์ฟังเพลงข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งใช้ถ่ายภาพนะคะ สามทุกข้อ ทุกข้อนะคะเป็นข้อควรปฏิบัติในการใช้คอมพิวเตอร์ยกเว้นข้อใดนะคะ ข้อหนึ่งว่าพักสายตาเมื่อใช้อุปกรณ์เป็นเวลานาน ข้อสองบอกว่าปรับแสงสว่างจอภาพสูงสุดเพื่อให้มองเห็นชัดเจน ข้อสามบอกว่าจัดท่านั่งและตำแหน่งของจอภาพให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อยนะคะ อ่าข้อนี้ตอบข้อสองนะคะก็ถามว่าข้อยกเว้นนะคะลูก อ่าโอเคเด็กๆบันทึกลงไปได้เลย หนึ่งสองสามนะคะลูก ไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ อ่าต่อไปข้อสี่ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะลูกข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะข้อหนึ่งบอกว่าก่อนเข้านอนหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาเล่นข้อสองบอกว่าเดินเล่นโทรศัพท์ขณะเดินข้ามสะพานลอยข้อสามบอกว่าพักสายตาเมื่อใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะคะให้ให้เด็กๆตอบข้อสามนะพักสายตาเมื่อใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะคะ ข้อห้าหากต้องการนำเสนองานในรูปแบบ กระดาษ เรื่องหมู่บ้านของฉันควรเลือกอุปกรณ์ใดหนึ่งเมาส์สองเครื่องพิมพ์สาม ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะให้เด็กๆตอบข้อสองนั่นก็คือเครื่องพิมพ์นะคะถ้าเราต้องการนำเสนอนะคะลูก ก็คือเป็นการ ปริ้นออกมานะคะ หกหากต้องการแสดงข้อมูลภาพควรใช้อุปกรณ์ใดนะคะนั่นก็คือให้เด็กตอบจอภาพนะคะหนึ่งจอภาพสองลำโพงสามคีย์บอร์ดนะคะคำตอบข้อนี้คือจอภาพ เจ็ดการป้อนข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ใช้อุปกรณ์ใด หนึ่งจอภาพสองคีย์บอร์ดสามเครื่องพิมพ์นะคะก็ถามว่าการป้อนข้อมูลเข้านะคะ ป้อนข้อมูลเข้าแล้วก็คือเราจะป้อนข้อมูลผ่านทางผ่านทางคีย์บอร์ดนะคะ แปดข้อใดเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะหนึ่งผู้ที่มีบัญชีผู้ใช้งานสองผู้ที่มีบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่าน สามผู้ที่มีบัญชีผู้ใช้งานรหัสผ่านและ ผู้เกี่ยวข้องภายนอกนะคะข้อนี้ให้ตอบข้อสองก็คือผู้ที่มีบัญชีใช้งานและรหัสผ่านนะคะให้เด็กบันทึกลงไปตามนี้เลย อ่า ต่อไปนะคะข้อเก้าข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะควรเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวให้ผู้อื่นทราบสองการตั้งรหัสผ่านควรบอกให้เพื่อนช่วยจำสามเมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์ควรออกจากบัญชีผู้ใช้งานทุกครั้ง อ่าโอเค ข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆตอบข้อสามเมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์ควรออกจากบัญชีผู้ใช้งานทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปหากพบว่า หากพบว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาขอรหัสผ่านนะคะ ควรทำอย่างไรหนึ่งให้รหัสผ่านนะคะสองปฏิเสธว่าไม่มีสามบอกให้ผู้ปกครองทราบนะคะ ข้อสิบตอบข้อสามนะคะลูก โอเคเด็กบันทึกลงไปได้เลยนะคะถ้าหากเด็กๆไม่ทันนะคะให้เด็กกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะลูกแล้วก็บันทึกให้เสร็จนะคะ งานที่เราจะต้องส่งนี้ก็คือหน้าเจ็ดสิบห้า หน้าแปดสิบ หน้าแปดสิบเอ็ด แล้วก็หน้าแปดสิบสองนะคะลูกอ่าเด็กๆถ่ายรูปส่งงานทั้งหมดสี่หน้านะคะเด็กๆส่งเข้ามาในกลุ่มส่งงานได้เลยนะคะลูก อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ